นอกจากนี้ม
เมื่อีวานชัยธวัชแถลงอะไรยาวเหยียดไปหมดเลยอ่ะ
จริงเธอ
เขาไม่ให้แถลงนะ
อืม
ก็ยังจะสู้
ศาลนะพูดว่าไม่ให้เคลื่อนไหวทั้งสองฝ่ายนะ
อืม
ใช่
ให้ศาลได้ได้ศึกษาปรึกษาหารือพิจารณา พูดสามครั้ง
ใช่ค่ะ
พูดจะพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ครั้งแรกรู้ว่าพูดเพื่อดิ้นดิ้นพลานครั้งแรกเนี่ยรู้เลย
อ่า
ครั้งแรกพิธา
เราดิ้น เราต้องเราเออ
ครั้งแรกพิธาพูด
อ่า
เราต้องพูดแล้วก็ set up มาเลยเสื้อ
อ่า
เสื้อขาวขอปกตา
คอปกสูงเป็นมารีอังโตเนตมา
อ่า
อ่า
เลย เออปกตั้งแล้วคอแหลมเลยล่อตาล่อใจ
เออ มาที่อังโตเนต
เออครั้งที่สองก็พิธา
เออ
เสื้อขาว
อืม
แล้วพูดหลวมๆ
อ่
ค่ะ
หล่อๆกลวงๆ
า
อืม
ครั้งที่สามชัยธวัชบอกมึงถอยไป
เจ้าเสื้อเรื่องบ้านคุณยายบอก
เจ้าเชื่อเรื่องความความพร่องหรือเปล่าบอกถ้าเจ้าเชื่อเจ้าถอยไป เนี่ยนะดูเด็
เห็นไหม
เนี่ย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 
เนี่ยคอตั้งเป็นมารีอังโตเนตเลยเนี่ย เนี่ยฝรั่งเศสเหลือเกิน
นี่ชายเสื้อแน่นเป็นทหารบกเลยนะ
อ่า
ใช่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 แล้วกลวงมากเรารู้เลยว่าคุณพิธาเนี่ยกลวง
ไม่เข้าใจ
เป็นคนที่เรียนหนังสือพอไปได้
อืม
อืม
เออไม่ใช่เป็นคนเก่งฉลาดปราดเปรื่องมากมายนะแค่เพียงแต่ว่าเรียนจบมาจากเมืองที่เขาพูดภาษาอังกฤษ
ค่ะ
อืม
คนพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ได้แปลว่าเก่งเสมอไปไม่ได้แปลว่าฉลาดแล้วพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ไม่ได้แปลว่าโง
ใช่ พูดเหมือ่นลัคนาปันวิชัยเลยครับพี่
มันคือจริตอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันควรจะมีองค์มันควรจะมีหน่วยงานในหน่วยงานหนึ่งในในสาขาของทักษิณบอกว่าใครก็ได้ช่วยไปบอกท็อปนิวว่าให้เอาแห มามัดอัญชลีกลับไปทันที
มึงช่วยลากมันเหมือนอีปลาหมอคางดำกลับไปได้ไหม อีอัญชลีคางแหลมกับปลาหมอคางดำอ่ะ
ให้กสทชควบคุมมัน <laughs> มันอยู่ในโลกออนไลน์ไม่มีใครควบคุมมันเลย
มันมันวิ่งหนีกสทชมาอยู่ในออนไลน์จะทำยังไงกับมันดี
เออ
ทีนี้ทีนี้พอสองครั้งแล้วมันล้มเหลวไงเพราะมัน
ค่ะ
อืม
สื่อสารออกไปแล้วมันกลวง
ค่ะ
มันเหมือนลมมันเหมือนเพรียวลมอย่าลืมซื้อเพรียวลมชนะไว้ด้วยนะ
แล้วพี่คิดว่าครั้งที่สามมันสำเร็จเหรอ
ไม่อะ
มันล้มเหลวยิ่งกว่าอีกพี่พูดระยาวเหยียดไม่รู้รอก็ไม่รอแกก็แก
แล้วจะบอกอะไรให้นะ แกพูดอะไรแกไม่มีทิศทางเลยแกยังไงแกจะสู้กับศาลมันก็กลัว
อืม
ใช
เออ
่
ไอ้คันจะไม่สู้อะไรเลยจะนั่งนิ่งเฉยกูก็กลัว
ขอด่ากกตก็แล้วกันไม่รู้จะลงกับใครดี
เออ
ถล่มกกตยาว
ด่ากกต เลย
แต่กกตไม่ต้องด่า
เหยียด
เออเขาด่า
เขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วยังไม่
คือเธอสิ่งที่เธอทำเมื่อวานเนี้ยกกตไม่ได้ยินหรอกเพราะกกต
เออ
ใช่
หูชามาครึ่งปีแล้ว
ใช
โดยเฉพาะการเลือกสวเนี่ย
่
ใช
กก่ตหูพิการไปแล้วจ้ะ
ใช
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่
่ใช่
ชัยธวัชทำเมื่อวานนี้ไม่เกิดผลอะไรเรารู้ว่า
ทวัฒน์ อืม
ใช่
คุณพูดกับด้อมของคุณแต่
ค่ะ
ค่ะ
คุณพูดยาวไปมันเกินศักยภาพสมองของด้อมเหล่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วกไปวนมาไม่ได้ต่างจากการพูดของพิธามันไม่มีอะไรใหม่ให้ตื่นเต้นให้พาดหัวหนังสือพิมพ์ให้พาดหัวเว็บไซต์ให้พาดหัวในอรุณสวัสดิ์นะ
ค่ะ ค่ะ
Good Morning แนวหน้าเลยเพียวลมมาพี่เพียวลม
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นซื้อเพียวรมของเราดีกว่า
เพียวเพียวเพียวลมเพียวลมเพียว
อืม
อ่า
ลมชื่อหนึ่งแถมหนึ่งเออคือไม่คือล้มเหลว
อืมล้มเหลว
ล้มเหลวแต่เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังนะ ชัยธวัชจะต้องดูรายการพี่เป๊ปซี่
แนวหน้ามั่นคง
แนวหน้ามั่นคงเธอเข้าไป
Facebook
follow นะ
ระหว่างที่เธอพูดอยู่พี่เป๊ปซี่ก็พูด
ใช่
นะแล้วพูดเรื่องเธอด้วย
ใช่แล้วมีแล้วคนบอกว่า
อืม
ขอถามหน่อยนะคะเราต้องมีกี่เครื่องถึงดูได้ครบ
ใช่
ฉันก็เห็นความเห็นนี้
ใช่ ใช่ เราต้องมีกี่เครื่องกันคะถึงจะชมรายการทั้งหมดนี้ได้คะ
<laughs> เออ
ครบ